ฮ่าวันนี้ทำอะไรกินเนี่ยลูกทำข้าวปลาแกะดีไหมดีไหมทำข้าวปลาแกะดีไหมโอเคไหมโอเค
โอเคไป
แล้วเดี๋ยวย่าไปทำข้าวปลาแกะให้นะ
หั่นหั่นพริกลงไป แล้วหั่นพริกสีเขียว แล้วหั่นกระเทียม ใส่น้ำปลา หั่นมะนาว คนให้เข้ากัน นี่ข้าว ใส่ข้าวลงไป แกะปลา ห้ามเอา ห้ามเอาก้าง แล้วก็ชิ้นชิ้นแกะชิ้นชิ้นนะ ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ถ่ายไปเรื่อยบายย่าเล็กนะคะ วันนี้เราก็
ไปเลยครับ
มากินข้าวปลาแกะกันเนาะ นี่ เราก็มีน้ำปลาพริกรสเด็ดนะจ๊ะ นี่ทำเอง
ผมกินเอง
เอาอีกไหม
เอา
อ่ะร้านติดใจละอ่ะอืมเป็นไงเยี่ยมไหม
เรียบ
อ่ะเอาอีกไหม
ไม่รู้
นั่งดีๆดีกว่าป่ะรู้ป่ะจะได้ป้อนถนัดมานั่งมา
ว่า
ท่านผู้ชมเขาไม่เห็นหนูเนี่ย อืมนะอืมกิน
หนูแค่บางกล้องงงโอ๊ยเหนื่อยได้จังโอ้ยอยู่ข้างนอกเหนื่อยจังหอบง่วงนอนนอนจังรู้สึกเย่ไม่ไหวแล้วมันเค็มจะมาตั้งใจตรงนู้นอ๋อคุณนอนข้างป่านี่ ไม่ ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร เล่นเล่น โจ้ ได้ไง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  โอ้ เอ๊ โอ้ย เจ็บจังเลยโอ้ จุดจังเลยที่กินข้าวเนี่ยโอ้ ไม่ไหวแล้ว อ้า โอ้ย ไอ้บัวหมามาเดี๋ยวหน่อยทำไม
มาร์คมาร์คมาร์คเดี๋ยวมันกัดเอา
เมื่อก่อน เหนื่อย ยายจะกินหมดยัง
ได้แล้ว จะหมดแล้ว
ป่า จะหมดที่ไหน
อืมจะหมดแล้วอร่อยมาก
ไม่ไหวแล้ว จะอ้วก
ตักข้าวเยอะไปอ่ะ
เออ
อิ่มนึกว่าหนูจะช่วยกิน
หนูไม่ช่วยแล้ว
อืม
ไม่อยากกินแล้ว
คำสุดท้าย
ฮะ สุดท้าย
คำสุดท้ายอ่ะ
โอ้
อืม
ย่าอย่าลืมไปตัดคลิปนะรู้ว่า
อืม
อยู่ไม่นอนเนี่ย ดูได้นาน อุ้ยหัวก็
หมดเกลี้ยง
ยังไม่ได้
ปลาพริกแทบหมดถ้วย อร่อยมาก
เลยเหรอ
อืม
ถ่ายคลิปอยู่ไหม
ใช่ดู
ยังไม่ได้ทานกดเลยเอากดอยู่
หลานอยู่ข้างๆ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์เข้ามาคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
ถ้ากด
สวัสดีค่ะ อ่ะ
อย่าลืมหนูด้วย
อ่ะมาให้นะสวัสดีครับพี่น้องกัน
ไงครับ
เอาฝากช่องถ่ายไปเรื่อยไปยาเล็กด้วยนะคะเบล
อย่าลืมกด subscribe ให้ย่าเด็กด้วยนะครับ แล้วกดไลค์ให้หนู ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กดไลค์ด้วยนะคะกดใจกินกุ้งกินด้วยนะครับอะไรนะครับ